สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภารัตน์ เนตรจ๋อย วันนี้จะมาประเมินสุขภาพระบบผิวหนัง หู ตา คอ จมูก และระบบกระดูกค่ะ ระบบแรกนะคะ ระบบผิวหนังค่ะ ค่ะ ระบบผิวหนังนะคะ จะประกอบไปด้วย ผม ขน เล็บ ต่อมไขมัน และต่อมเหงื่อค่ะ การตรวจร่างกายส่วนใหญ่นะคะ จะตรวจอยู่ 2 วิธีก็คือ การดูและการคลำค่ะ การดูนะคะจะดูสีผิวค่ะ ความสม่ำเสมอของสีผิวนะคะ ผู้ป่วยรายนี้นะคะ มีสีผิวสม่ำเสมอค่ะ ไม่มีรอยจ้ำเลือดหรือว่ารอยแดงของผิวนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นการคลำนะคะ คลำดูความละเอียดค่ะ ความละเอียดของสีผิวนะคะ เมื่อสัมผัสลงไปแล้วนะคะ จะมีลักษณะนุ่ม หยาบ แข็ง หรือว่าเรียบนะคะ ส่วนในผู้ป่วยรายนี้นะคะ จะมีลักษณะปกติค่ะ ก็คือไม่นิ่มจนเกินไป แล้วก็ไม่มีความหยาบนะคะ ส่วนในผู้ป่วยที่มีผิวหนังนุ่มอ่อนนุ่มนะคะ จะพบในผู้ป่วยที่มีโรคไฮโปไทรอยด์นะคะ ต่อไปนะคะจะดูการตึงตัวของผิวค่ะ เราจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ ดึงบริเวณผิวขึ้นค่ะ ถ้าผิวนะคะกลับคืนสู่สภาพเดิมในทันทีนะคะ ก็แปลว่าผู้ป่วยนะคะ มีลักษณะผิวที่มีความตึงตัวดีค่ะ ส่วนผู้ป่วยถ้าดึงขึ้นมาแล้ว ไม่กลับคืนสู่สภาพเดิมใน 3 วินะคะ แปลว่าผู้ป่วย ความตึงตัวของผิวไม่ดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายนะคะ เราจะใช้หลังมือนะคะ แตะลงไปในบริเวณสองข้างของแขนผู้ป่วยนะคะ ถ้าผู้ป่วยมีลักษณะอุณหภูมิอุ่นหรือร้อนนะคะ แสดงว่าผู้ป่วยมีไข้ค่ะ หรือในรายบางคนนะคะ จะมีลักษณะเย็นนะคะ แปลว่าผู้ป่วยอยู่อาจจะช็อกได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะดูความชุ่มชื่นของผิวค่ะ ผู้ป่วยนะ ความชุ่มชื่นของผู้ป่วยนะคะ ก็ดีค่ะ มีเหงื่อออกบริเวณแขน มือ แล้วก็บริเวณส่วนรักแร้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการตรวจอาการบวมของผู้ป่วยค่ะ เราจะใช้นิ้วนะคะ กดบริเวณหน้าแข้งของผู้ป่วยค่ะ ถ้าผิวนะคะคืนสู่สภาพเดิมแปลว่าผู้ป่วยไม่มีอาการบวมค่ะ แต่ถ้าในรายที่ผู้ป่วยมีอาการบวมนะคะ จะกดลงไปแล้ว ภายใน 3 วิยังไม่คืนสภาพเดิม แปลว่าผู้ป่วยมีอาการบวมค่ะ จะพบในผู้ป่วยที่มีภาวะแทรกซ้อน เช่นเป็นโรคไตหรือว่าโรคเบาหวานค่ะ นะคะ เป็นการตรวจศีรษะค่ะ เราจะดูการกระจายตัวของเส้นผมนะคะ แล้วก็ดูลักษณะของผิวหนัง บนศีรษะค่ะ ผิวหนังของผู้ป่วยนะคะ ก็ไม่มีแผลค่ะ แล้วก็ ไม่มีอาการบวมนะคะ แล้วการกระจายตัวของเส้นผมก็คือกระจายตัวดีค่ะ เส้นผมนะคะเป็น เส้นผมสีดำค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการประเมินใบหน้า ตา หู จมูก และลำคอนะคะ ใบหน้านะคะ เราก็จะสังเกตความสมมาตรนะคะ ว่า ใบหน้ามีความสมมาตรไหม หรือว่า มีแผลตุ่มหนอง หรือว่ามีก้อนไหมนะคะ ในรายนี้นะคะก็คือปกติค่ะ ต่อไปจะเป็นการคลำนะคะ เราก็จะคลำกล้ามเนื้อที่ใช้เคี้ยวอาหารนะคะ เป็นทั้งหมด 3 กล้ามเนื้อใหญ่ๆนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ temporalis นะคะ ปล่อยอ้าปากหน่อยนะคะ แล้วก็ masseter ค่ะ แล้วก็ pterygoid ค่ะ ค่ะ ก็คือของผู้ป่วยนี้ก็ปกตินะคะ แล้วก็จะเคาะบริเวณ ไซนัสนะคะ ก็คือตรงระหว่างคิ้วค่ะ แล้วก็ตรงโหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดูตาค่ะ ดูการกระจายตัวของขนคิ้วนะคะ ก็คือเรียงตัวกันดีค่ะ ส่วน ขนตานะคะก็คือเรียงตัวกันดีเหมือนกันค่ะ เยื่อบุตานะคะ ไม่มีเยื่อบุตาซีดหรือว่าเลือดออกในตานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะดูการกรอกตาของผู้ป่วยนะคะ ให้ผู้ป่วยนะคะ เอามือปิดหน้าข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็ให้ผู้ป่วยนะคะมองตามค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยมีการกรอกตาที่ปกตินะคะ ต่อไปนะคะดูการขยายของรูม่านตาค่ะ การขยายของรูม่านตาของผู้ป่วยนะคะ มีลักษณะปกติค่ะ ปกติของคนเรานะคะ รูม่านตาค่ะจะขยายใหญ่ขึ้นเวลาอยู่ในที่มืดค่ะ แล้วก็จะหรี่ลงใน เวลาอยู่ในที่สว่างค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจจมูกค่ะ การดูนะคะก็คือดูลักษณะว่าจมูกเอียงไหม แล้วก็ดูสิ่งคัดหลั่งนะคะ ในรายนี้นะคะ ผู้ป่วยไม่มีสิ่งคัดหลั่งค่ะ แล้วก็ไม่มีลักษณะเอียงของจมูกนะคะ แล้วก็จะตรวจการได้กลิ่นนะคะ ให้ผู้ป่วยหลับตาค่ะ กลิ่นอะไรคะ
แป้งค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจปากนะคะ ก็คือตรวจช่องปากค่ะ ก็ดู ริมฝีปากนะคะ ริมฝีปากของผู้ป่วยก็คือมีความชุ่มชื่นดีนะคะ ไม่มี การแตกหรือว่าแห้งของปากนะคะ ค่ะ ต่อไปจะให้ผู้ป่วยอ้าปากนะคะ เพื่อดู ลักษณะของฟันผุนะคะ ผู้ป่วยแลบลิ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็พูดคำว่าอาค่ะ
อา
ค่ะ
อื
ก็คือในผู้ป่วยรายนี้นะคะ
ม
ไม่มีฟันผุค่ะ แล้วก็ไม่มีการอักเสบของ เยื่อบุแก้มนะคะ ต่อไปจะเป็นการตรวจคอค่ะ ค่ะ ในผู้ป่วยรายนี้นะคะ ก็ไม่มีการกดเจ็บของ ลำคอนะคะ แล้วก็ไม่มี ต่อมน้ำเหลืองโตค่ะ ต่อไปจะทดสอบความแข็งแรงของคอนะคะ ก็คือจะให้ผู้ป่วยนะคะ ก้มหน้าค้างชิดอกค่ะ เพื่อดูลักษณะว่าผู้ป่วยมีอาการคอแข็งไหมนะคะ อันนี้ก็คือปกติค่ะ ค่ะ ต่อไปจะดูลักษณะ ของหูนะคะ ว่ามีความสมมาตร กับหน้าไหมนะคะ ก็คือสมมาตรดีค่ะ แล้วก็จะดู สิ่งคัดหลั่งนะคะ สิ่งคัดหลั่งนี้ก็ไม่มี ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ มีการกดเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่มีนะคะ ก็คือปกติดีค่ะ ในรายนี้ผู้ป่วยก็คือปกติทุกอย่างนะคะ
1 การตรวจกำลังของกลุ่มกล้ามเนื้อ แขน ให้ผู้ป่วยตั้งแขนขึ้นมาตั้งฉาก กดผู้ป่วยต้านแรง งอข้อศอกและต้านแรงของผู้ตรวจ ข้อแขน งอข้อศอกตั้งฉาก ต้านแรงดึงและแรงดันของผู้ตรวจ
ได้ ต่อไป
มือ ให้หงายมือขึ้น จากนั้นกระดกปลายนิ้วมือ ต้านแรงกดของผู้ตรวจ กำมือ ต้านแรงผู้ตรวจ กางนิ้วมือ ให้ผู้ตรวจบีบนิ้วของผู้ป่วย กำนิ้วมือผู้ตรวจ และออกแรงดัน ให้ผู้ป่วยยกขาขึ้นเป็นแนวตรง ต้านแรงกับผู้ตรวจ และกดขาลงในลักษณะขาเหยียดตรงเช่นเดิม งอขาของผู้ป่วย หลังจากนั้นให้ตั้งขาตรง ดันขาให้ผู้ป่วยออกแรงต้าน ดึงขาให้ผู้ป่วยออกแรงต้าน
นอนแม่งขัดหัวอยู่
เคลื่อนไหวของข้อ Range of motion คอ Flexion ก้มหน้าเอาคางจรดอก
ดูเนียนไป
Extension เงยหน้าตั้งตรง Hyperextension เงยหน้าไปข้างหลังให้มากที่สุด Lateral bending เอียงคอให้หูเข้าใกล้ไหล่ให้มากที่สุดทั้งซ้ายและขวา Rotation หมุนศีรษะให้ไปข้างซ้ายและขวาให้มากที่สุด Thoracic and lumbar spine Flexion ให้ก้มแตะเท้า Hyperextension ให้แอ่นตัวไปด้านหลัง Lateral bending ให้เอียงตัวไปด้านซ้ายและขวา Rotation ให้เอียงตัวหมุนลำตัวส่วนบนไปทางด้านซ้ายและขวา
ก็ชนไปเลยสิคะ
แขน Flexion ยืนตรงแขนแนบลำตัว แกว่งแขนขึ้นเหนือศีรษะ Extension เอาแขนลงมาแนบข้างลำตัวเหมือนเดิม Hyperextension แกว่งแขนไปด้านหลังลำตัวโดยไม่งอข้อศอก Abduction กางแขนออกไปด้านข้างลำตัวแล้วยกขึ้นเหนือศีรษะ Adduction ลดแขนมาแนบลำตัวแล้วแกว่งแขนไขว้ไปด้านตรงข้ามให้มากที่สุด
เอามัน
External rotation
คือออกลูกแท้
วางมือไว้ที่ท้ายทอยให้ข้อศอกกางมากที่สุด Internal rotation ไขว้มือทั้งสองข้างที่บริเวณหลัง Circumduction แกว่งแขนให้เป็นวงกลมรอบ
กูสิขยายปานใดมันบ่เห็น
ข้อศอก Flexion งอข้อศอก Extension เหยียดข้อศอก Supination งอข้อศอกหงายฝ่ามือขึ้น Pronation งอข้อศอกคว่ำฝ่ามือลง
เบิดแล้วบ่
ยัง
ข้อมือและนิ้วมือ Flexion เหยียดข้อมือตรงหักข้อมือลง Extension บิดข้อมือให้นิ้วแม่มือเข้าหาลำตัว Ulnar flexion บิดข้อมือให้ปลายนิ้วมือชี้ออกนอกลำตัว Flexion กำมือ Abduction บีบนิ้วมือเข้าหากัน Adduction กางนิ้วมือออก Flexion งอนิ้วหัวแม่มือ Extension กางนิ้วหัวแม่มือ Opposition เอานิ้วหัวแม่มือจรดกับนิ้วแต่ละนิ้ว ข้อสะโพก Flexion เหยียดเข่าและยกสูงขึ้นเท่าที่จะทำได้ Extension วางขาตั้งตรง Hyperextension กางขาออกไปทางด้านหลัง Abduction กางขาออก Adduction หุบขาเข้า Circumduction แกว่งขาเป็นวงกลม Internal rotation หมุนขาเข้าข้างใน External rotation หมุนขาออกข้างนอก ข้อเข่า Flexion งอเข่ายกส้นเท้าขึ้น Extension เอาส้นเท้าไปแตะพื้น เท้า Dorsiflexion กระดกข้อเท้าขึ้น Plantar flexion กดปลายเท้าลง Inversion หมุนเท้าเข้าด้านใน Eversion หมุนเท้าออกข้างนอก